สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรหณีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามาลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมาลายูของคนมาลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการจัดการศึกษาในประเทศอินโดนีเซียนะคะ เมื่อวานเนี่ยเราได้ไปดูตัวอย่างโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซียนั่นก็คือโรงเรียนอัลอัซฮานะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครูในโรงเรียนแห่งนี้จะต้องมาสรุปงาน สิ่งไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยก็จะได้ถือโอกาสปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ โรงเรียนก็ยังใช้วิธีการจูงใจครูโดยให้สวัสดิการครูสามประการนั้นก็คือกินฟรีนะคะให้ค่ารถฟรีแล้วก็มีเบี้ยขยันทำงานด้วยค่ะ
คำว่าฟรีในภาษามาลายูนะคะก็คือ percuma percuma
Percuma แปลว่าฟรีค่ะ
percuma แปลว่าฟรีให้เปล่าไม่ต้องชำระค่ะ makan percuma makan percuma แปลว่ากินฟรีค่ะ
Makan percuma แปลว่ากินฟรีค่ะ
Sekolah Al-Azhar memberi guru makan percuma. Sekolah Al-Azhar memberi guru makan percuma แปลว่าโรงเรียนอัลอัซฮาให้ครูกินฟรีค่ะ
Sekolah Al-Azhar memberi guru makan percuma แปลว่าโรงเรียนอัลอัซฮาให้ครูกินฟรีค่ะ
Sekolah Sekolah แปลว่าโรงเรียน แล้วก็คำว่า guru guru แปลว่าครูค่ะ
Makan แปลว่ากิน และคำว่า percuma แปลว่าฟรีค่ะ
Sekolah Al-Azhar memberi guru makan percuma แปลว่าโรงเรียนอัลอัซฮานั้นให้ครูกินฟรีค่ะ
คุณผู้ฟังคะเราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับสถานศึกษาในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ในเมืองจาการ์ตาเป็นสถานศึกษาที่ไม่มีรั้วบริหารโดยผู้ซึ่งเป็นผู้สอนหรือนักการศาสนาอิสลามนะคะ หรือว่าเป็นโต๊ะครูที่เป็นที่ยอมรับ ท่านก็จะอยู่แบบเรียบง่าย ผู้เรียนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนักเรียนและก็ประชาชนทั่วไป มีการเรียนการสอนศาสนาเป็นหลักผู้เรียนนะคะจะมาเรียนรู้การใช้ชีวิตและวิชาชีพกับชาวบ้านนะคะ ถ้าเทียบสถาบันการศึกษาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว นั่นก็คือสถาบันปอเนาะนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในอินโดนีเซียนะคะก็มีปอเนาะอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะคำว่าปอเนาะนะคะในภาษามาลายูก็คือปนโด Pondok
Pondok แปลว่าปอเนาะค่ะ
ค่ะคำว่าปอเนาะในอินโดนีเซียนั้นนะคะก็จะใช้คำว่า pesantren pesantren นะคะคำนี้เนี่ยก็เป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะแปลว่าปอเนาะค่ะ Pelajar pondok belajar penghidupan dengan masyarakat. Pelajar pondok belajar penghidupan dengan masyarakat แปลว่านักเรียนปอเนาะเรียนรู้การใช้ชีวิตกับชุมแปลว่านักเรียนปอเนาะเรียนรู้การใช้ชีวิตกับชุมชนค่ะ
Pelajar pondok belajar penghidupan dengan masyarakat แปลว่านักเรียนปอเนาะเรียนรู้วิถีชีวิตกับชุมชนค่ะ
Pelajar pondok belajar penghidupan dengan masyarakat แปลว่านักเรียนปอเนาะเรียนรู้วิถีชีวิตกับชุมชนค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten ดอท พี เอ็น ดอท psu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช